สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเดินชมธรรมชาติอยู่ที่ทุ่งโป่งทองกันนะคะ เข้าไปชมกันเลยค่ะ ว้าว ทางศึกษาธรรมชาติโดยแท้จริง เส้นทางธรรมชาตินะคะทุกคน เขตอภัยทาน ห้ามจับสัตว์น้ำบริเวณชายป่าทุ่งโป่งทอง จุดนั่งพัก เย็นเนาะ
ใช่
เข้ามาข้างในเย็นมาก เนื่องด้วยสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติมีสภาพเก่าอาจเกิดการชำรุดเสียหาย เพื่อความปลอดภัยในตัวท่านและทรัพย์สินโปรดใช้สะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติด้วยความระมัดระวัง ให้เขาเดินก่อน <laughs>
น้ำมันลงหรือเปล่า ลองดูน้ำมันย้อนมันดู
น้ำลง
อืม
น้ำน่าจะลงเพราะว่า มีปลาไหม
น่าจะ
ดูบริเวณภายใน ทุ่งโป่งทอง
ขอถ่ายคลิปช็อต
อันนี้มันน่าจะเป็นป่าโกงกางไหมทุกคน
ก็ใช่ครับไปลงไป
อ๋อ ป่าโกงกางเนาะ
นั่นครับ จะเดินช่องกลางช่องที่มันเดินตาม นะตรงกลาง
เราต้องเดินช่องกลางนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะมี ไม้รองอยู่ข้างล่าง <laughs> เดินแบบระมัดระวังมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนมันมีคนมาวิ่งเนาะวิ่งออกกำลังกายกันอะ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้ว เป็นกกต้นโกงกางที่สูงมากเลยเนาะ ตรงนั้นจะเป็นทางขึ้นเรือใช่ไหม
ใช่ เขามาเปลี่ยนใหม่ได้ไหม
ใช่ เพราะว่ามันก็นานแล้วเนาะ ข้างในเย็นมากเลยค่ะทุกคน เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะคะ เป็นอุโมงค์ของต้นโกงกาง เป็นสะพานทอดยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ว้าว มีเรือด้วยนะคะ เรือนี้สำหรับ ให้ชมนั่งเรือชมใช่ไหม
ใช่ ระวังอะไรอะ หน้าสะพานชำรุด
สะพานชำรุดโปรดระมัดระวัง
เดินไปดูก่อน
เขาซ่อมหรือยังอ่ะ ไปได้หรือเปล่า
ข้างหน้าสะพานชำรุดเดินไปนี่แหละช่องกลางนี่แหละไม่เป็นไรหรอกเดินไป
ใช่ไหม
มันไม่ใช่ตรงนี้นู่นข้างหน้านู่นนะ
หรอ
ข้างหน้าสะพานชำรุด มันระวัง
อ๋อมันเป็นสะพานทอดยาว
2 กิโลเราเดินได้ยังไง
<laughs>
นี่อย่างนี้
สุดทางเดินแล้ว มันก็เดินไปได้อยู่แต่เราก็จะไม่เดินไปไง
เดินไปได้ค่อยเดินไป เดินไป เดินไปอีกสักหน่อยนะ เดินระมัดระวังเอามันก็มีรอยคนเดินอยู่
เหมือนไม่ค่อยมีคนเดินเลย
นี่มันก็มีรอยคนเดินอยู่นี่
ใช่ไหม
เออไป
มันจะพาเราพังหรือเปล่า
มันไม่พังหรอกขยับขยับก็ทดสอบดูก่อนสิไม่ใช่ว่าจะเดินไปเลย มันก็มีรอยคนเดินอยู่
ว้าว
โอ้โหก็มีรอยคนเดิน
ทุกคน
ไป
ดูเส้นทางข้างหน้าเรา เรามาเดิน ชมต้นโกงกางนะคะทุกคน แล้วก็ สะพานไม้ จะไปต่อหรือพอแค่นี
ไปต่อ้ไปถึงนู่นที่มันดูชายแข่งค่อยกลับมา ตรงที่เรามองเห็นชายทะเลมันไปได้อยู่ทางมันนั่นอยู่ มันมีรอยคนเดิน
เขาเดินวันนี้หรือเปล่า
ฮะ
เขาเดินวันนี้หรือเขาเดินตั้งนานแล้ว
โอ้ก็มานี่แหละไม่นานนี่ดูสิมันก็ยังเป็นทางนี่อยู่
เงียบมากเลยอะ แต่ก่อนคนมาเดินเยอะกว่านี้นะ
ก็อาจจะเดินไม่มาถึงนี่ก็ได้
เขาอาจจะไปชมอยู่ตรงนู้นก็ได้
ตรงที่โป่งทอง
ทุ่งโป่งทองข้างหน้า
2 กิโล
2 กิโล โกงกางใบใหญ่ ต้นโกงกางใบใหญ่ มันก็ใหญ่อยู่นะ
ก็มีทางคนเดินรอยคนเดิน
ดูข้างๆทุกคน เราจะเดินไปถึงไหน เส้นทางนี้จะไปสุดที่ไหน
ไปดูตรงที่เราไปถ่ายรูป ช่วยกลับมา
ตรงข้างๆก็เป็นทะเลแล้วหรือว่าเป็นคลองประแส
ทะเล
เหรอ อันนี้เป็นเรือที่เขาให้นั่งมาใช่ไหม เรือก็จะวิ่งมาทางนี้ใช่ไหม
ตรงนี้มันดีอยู่ข้างๆมันจะไม่มีแบบช่วงที่ไอ้นักเมื่อกี้ เนาะเองนะ
ใช่ อยู่ข้างๆก็เป็นคลองน้ำ
ตรงนั้นมันพังลงหรือเปล่า
ข้างหน้าเราเนี่ยเหรอ ตรงที่เรานั่งพักเหนื่อยตอนนั้นน่ะจำได้ไหม ครั้งก่อนที่เรามามันไม่ได้พังขนาดนี้นะ
น่าจะโซมแล้ว
ใช่
น่าจะไม่มีคนไม่ค่อยมีคนมา
ไม่ค่อยมีคนมาด้วยแหละ เพราะว่ามันก็มีมาแบบ แค่มาเดินดูป่าโกงกางอะเนาะ มันก็ไม่มีจุดสนใจอะไร นู่น ระยะทางทุกคน
ไปสักหน่อย มันก็มีรอยคนเดินอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มี
เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดินมาดูป่าโกงกางค่ะ ต้นโกงกางต้นใหญ่มากสูงท่วมหัวนะคะทุกคน รากของเขา ยาวมากๆ อันนี้เราเดินมากี่กิโลแล้วเนี่ย ถึงกิโลหรือยัง
ถึงกิโลแล้ว
โอ้ ระยะทางยาวไกลนะคะทุกคน ดูปลาดูปลา มีปลาด้วยนะทุกคน มันเป็นน้ำอะไรอะน้ำกร่อยเนาะ
น้ำก่อย
เป็นต้นโกงกางใหญ่ เราจะเดินไปจนสุดทางเลยนะคะทุกคน
นี่เขาเพิ่งใส่มาใส่นะ ไม้
เขามีการซ่อมแซม ไม้ส่วนที่มันพังไปนะคะ แต่ก่อนมันจะมีนกมีอะไรด้วยนะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ แดดมันร้อนเนาะ ก็เลยไม่มีนก ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นโกงกางใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่
เราจะเดินไปดูต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ติดกับทะเลนะคะ แต่ไม่รู้ว่า เราจะเดินไปถึงหรือเปล่า
อืม
เสียงเด็กน้อย <laughs> วิ่งมาต้นลำพูทะเล อ๋อ
อืม
โอ้ คิดว่าจะไม่มีคนเยอะ คนเยอะนะคะทุกคน อันนี้ไปทางไปไหนอะ
ลองเดินไปดิป้าไปไหมล่ะ
ไปทางไหน มันจะพังหรือเปล่า อุ้ยมันเป็นแค่ศาลา อันนี้เป็นช่วงระหว่างกลางของ ทุ่งโป่งทอง แต่ว่าเราเดินทางเข้ามาเส้นทาง ป่าโกงกางนะคะ ก็อีกไกลค่ะ วันนี้เราก็เลยจะตัดสินใจในการ <laughs> เดินทางกลับนะคะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าเราจะนั่งเรือไปตรงทุ่งโป่งทองกันนะคะ เอาไว้รอชมคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ